ครับผมนะครับตอนนี้ผมก็อยู่หน้ารถนะครับเจ้า LDA นะครับสีขาวนะครับตัวนี้จะเป็นตัวเตี้ยจะเป็นสีขาวธรรมดานะครับไม่ใช่ขาวมุกเนาะนะครับตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่เป็นผู้หญิงหรือว่าจะใช้งานในเมืองหรือว่าสะดวกนะครับถนัดเป็นเกียร์ LDA นะครับ LDA เกียร์ออโต้นะครับตัวนี้ก็มีมาให้ชมกันแล้วนะครับสำหรับลูกค้าหลายๆท่านที่ถามกันเข้ามานะครับบอกว่าในรุ่น LDA อยากดูเป็นเกียร์ออโต้บ้างนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่า LDA 4 ประตูตัวเตี้ยเนี่ยครับเนาะเป็นเกียร์ออโต้สวยขนาดไหนนะครับผมบอกเลยว่าด้านหน้านะครับเนาะก็ในเรื่องของ body ทุกอย่างเหมือนกันกับตัว LDA เกียร์ธรรมดาเลยนะครับแต่จะแตกต่างกันแค่เกียร์ออโต้นะครับแต่สังเกตดูนะครับเห็นไหมรถคันนี้มันมีอะไรแปลกๆเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับมีตรงไหนที่มันเพิ่มขึ้นมานะครับสำหรับด้านหน้านะครับกระจังหน้าเนี่ยครับก็จะเหมือนในรุ่นของตัว เขาเรียกว่า LDA ตัวเตี้ยเหมือนกันนะครับถ้าเป็นในรุ่นของเกรด LDA นะครับอีซูจะชุบโครเมียมนะครับแล้วก็เขี้ยวนะครับ2ชั้นเนี่ยจะเป็นโครเมียมนะครับแล้วก็ส่วนของตาไฟนะครับจะเป็นตาไฟ เนี่ยครับตาไฟก็จะเป็นตาไฟโปรเจคเตอร์นะครับ Bi LED นะครับก็จะเป็น Daylight ในหลอดเดียวกันแล้วก็มีส่วนของไฟหรี่ให้ในโคมไฟด้วยนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับในรุ่นของ LDA ตัวนี้นะครับก็จะมีในรุ่นของไฟเลี้ยวนะครับซึ่งเป็นสีส้มเห็นไหมหลอดสีส้มนะครับแล้วก็ด้านข้างด้านนอกจะเป็นส่วนของไฟตัดหมอกนะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกตัวนี้จะเป็นหลอดไฟไฮโดรเจนธรรมดานะครับก็ให้ความแสงสว่าง เพิ่มขึ้นมานะครับแต่ว่าจะไม่สว่างเท่าตัวในรุ่นของ ตัว Z ซึ่งมันเป็นหลอดไฟของตัว LED จะสว่างกว่านะครับตัวนี้ก็สวยๆคลีนๆครับสีขาวนะครับก็จะสวยประมาณนี้เลยนะครับสวยๆแบบนี้เลย นะครับแล้วก็มาดูส่วนของ ถ้าเป็นในรุ่นของ4ประตูนะครับด้านหน้าตรงนี้นะครับเขาจะเขียนตัวว่า Cab Four นะครับก็คือเป็น cab 4ประตูนั่นเองนะครับเป็นประตู4อัน Cab Four นะครับแล้วก็มาดูส่วนของล้อนะครับตัวนี้ก็จะเป็นล้อเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับล้อนะครับก็จะเป็น ล้อแม็กก็จะเป็นลายแบบนี้เห็นไหม เนี่ยเป็นครีบๆสีบอลแบบนี้ผมว่าสวยนะครับแล้วก็สะอาดเข้ากับสีรถนะครับแล้วก็ดูแลทำความสะอาดง่ายด้วยนะครับสีนี้นะครับล้อแม็กแจ่มๆเลยนะครับน็อตจะเป็น6รูนะครับแล้วก็ตรงกลางนะครับก็จะเป็นครอบดุมซึ่งติดมากับแม็กเป็นอีซูซุนะครับเห็นไหมโฟกัสไหม นี่เห็นไหม นะครับแล้วก็ยางตัวเนี้ยยางก็จะเป็นของบิตโตนเห็นไหมครับเป็นของบิตโตนนะครับขนาดยางนะครับตัวเนี้ยถ้าเป็นตัวเตี้ยนะครับในรุ่นของ LDA นะครับขนาดยางจะเป็นเขาเรียกว่า215นะครับ70ขอบ16นะครับถ้าเป็นตัวเตี้ยจะเป็นขอบ16นะครับระบบช่วงล่างเบรกอะไรก็พร้อมเลยเบรกก็จะเป็นลิสเบรกแบบคีบนะครับนี่ เป็น ABS หมดแล้วนะครับในรุ่นของตัวนี้นะครับแล้วก็มาดูด้านกระจกนะครับกระจกเราก็ติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะครับด้านหน้าตรงนี้เราติดเป็น40นะครับผม แล้วก็ส่วนของที่ปัดน้ำฝนนะครับก็จะเป็นการปัดแบบตัวธรรมดานะครับเห็นไหมยังไม่ได้เป็นแบบ built-in ถ้าเป็นแบบ built-in มันจะเป็นในรุ่นของตัว Z นะครับแล้วก็จะมีส่วนของ เสารับคลื่นสัญญาณวิทยุด้านบนนี่เห็นไหมนะครับอันนี้ก็ทำการติดคิ้วกันศาสตร์เรียบร้อยเลยนะครับใส่ลูกค้านะครับด้านข้างเนี่ยครับฟิล์มเราจะติดอยู่ที่60นะครับผมแล้วก็ส่วนของกระจกนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นปรับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วปรับได้ถึง4ทิศทางนะครับผมแล้วก็จะมีส่วนของไฟเลี้ยวนะครับอยู่ตรง มุมกระจกตรงนี้นะครับทำให้สว่างชัดเจนนะครับเป็นหลอด LED แล้วนะครับมาดูส่วนของประตูนะครับก็ใน2ประตูนะครับมือเปิดตัวนี้นะจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับในรุ่นของเกรด LDA จะเป็นสีเดียวกับตัวรถอันนี้ลูกค้าได้ใส่บอกให้ใส่ตัวจานรองมือเปิดให้นะครับตัวนี้เวลาเราจับไปเล็บมันขูดมันจะได้ไม่เป็นรอยนะครับแล้วสิ่งที่แปลกที่ลูกค้าหลายคนถามนี่ครับก็คือรถตัวนี้ลูกค้าเขาบอกว่าอยากได้บันไดนะครับเขาก็ให้ไปจัดใส่บันไดให้นะครับบันไดเพราะว่าถ้าเป็นบันไดข้างตัวนี้นะครับก็ มันก็จะมีเฉพาะในรถตัวยกสูงนะครับแต่เนี้ยลูกค้าให้ใส่นะครับราคาก็อยู่ประมาณ 3,500 นะครับสองข้างนะครับตัวเนี้ยก็สามารถใส่อันยึดได้เลยนะครับตัวนี้บันไดข้างนะครับอันนี้จะเป็นรถตัวเตี้ยนะทุกคนไม่ได้เป็นตัวสูงมาโหลดเตี้ยนะ <laughs> นะครับตัวนี้จะเป็นโหลดเตี้ยนะครับใส่บันไดข้างนะครับโอ้โหสวยๆเลยนะครับตัวนี้แจ่มๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมพาดูภายในดีกว่านะครับว่าจะเป็นแบบไหน นี่ครับ เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูกุญแจนะครับกุญแจก็จะเป็นกุญแจรีโมทแล้วนะครับในรุ่นของ LDA เห็นไหมเนี่ยครับเนาะกุญแจจะเป็นกุญแจรีโมทแล้ว ให้ไป2ลูกนะครับ ภายในเบาะจะเป็นเบาะผ้านะครับนี่เป็นผ้ากำมะหยี่นะครับแต่รูปทรงนี้แบบสวยแน่นอนเลยครับโอบกระชับแน่นนะครับสนิทเวลาขับไปรู้สึกว่า ช่วงล่างนี้ดีมากเพราะว่าเบาะตรงนี้มันซับแรงกระแทกได้ด้วยนะครับก็โอบกอดไหล่นะครับทำให้เวลาขับทางไกลมันไม่เมื่อยนะครับแล้วก็ด้านหน้าด้านบนตรงนี้นะครับคอนโซลด้านบนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของพลาสติกอยู่นะครับแต่ผมลองเปิดให้ดูนะครับว่า มันจะเป็นลักษณะแบบไหนหน้าจอ นี่ในรุ่นของ LDA เห็นไหม นี่ครับ สีก็จะประมาณนี้ LDA นะครับ แล้วก็หน้าจอตัวนี้เป็น7นิ้วนะครับผมเนี่ยมันก็จะขึ้นคำเตือนเรากดตกลงเลย นี่มันจะขึ้นมาลักษณะนี้นะครับระบบแอร์มีมาให้เรียบร้อยปรับลมปรับแรงความแรงของแอร์นะครับแล้วก็มาดูส่วนของเกียร์ออโต้นะครับนี่ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ เกียร์ออโต้ของในรุ่น ตัว LDA นะครับ ถ้า นี่ก็จะมีส่วนของระบบขึ้นเขาลงเขานะครับ ตัวเนี้ยนะครับ ก็เพื่อเพิ่มความปลอดภัยนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ก็ดึงมาด้านหลัง แล้วสามารถตบขวาเพื่อที่จะเป็นระบบของ manual ก็คือใส่เกียร์1เกียร์2เกียร์3เกียร์4เกียร์5เกียร์6เพราะว่าตัวนี้มีถึง6 speed แล้วเวลาเราถอยรถเกียร์เราก็กดถอยด้านหลัง ด้านหลัง ด้านหลังอย่างนี้ครับ หรือว่าเราขับไปอยากจะเป็นออโต้แบบปกติแล้วก็ตบไปด้านซ้ายขึ้นเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้โอ้โห คุ้มค่ามากครับ แล้วก็สะดวกสบายมากเลยนะครับ แล้วก็ภายในเนี่ยครับกว้างขวางสวยงามนะครับ ดูด้านหลังเบาะด้านหลัง ครับด้านบนก็จะมีส่วนของไฟ นะครับ แล้วก็จะมีลิ้นชักนะครับ เก็บ ของต่างๆ อันนี้ก็เป็นไฟ นะครับ แล้วก็ เนี่ยครับบัง ถ้าเป็นในรุ่นของ LDA ก็จะมีส่วนของกระจกมาให้ตรงนี้แล้ว สามารถเปิดได้เลยนะครับ แล้วด้านนี้นี่ด้านนี้ก็มีมาให้นะครับในรุ่นของ LDA แต่ถ้าเป็นในรุ่นของตัว SDA ยังไม่มีมาให้ ตัวนี้ลิ้นชักก็มีฝาปิดนะครับ ตัวนี้ เห็นไหมมีฝาปิดหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมพาดูภายนอกต่อดีกว่านะครับ ว่าเราเป็นยังไง นี่ครับ ด้านหลังนะครับ ก็เป็นเบาะผ้าอย่างที่เคยนะครับ ก็ใส่ยางปูพื้นอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นในรุ่นของ ตัว เนี่ยครับเห็นไหมครับ LDA นะครับ จะยังไม่มีแอร์ด้านหลังนะครับ แต่เดี๋ยวมีที่ชาร์จให้ตรงนี้นะครับ ผม มีที่แขวนสัมภาระให้นะครับ แล้วก็เบาะเราก็สามารถ เอาลงได้เนี่ยครับ เอาลงวางแก้วได้ โอ้โห สะดวกมากเลยครับ สะดวกสบายนะครับ ก็ตัวนี้เนี่ยครับ การใส่ บันไดก็ใส่มาแบบเนียนๆขัดให้เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหสวยผมว่าสวยไปอีกแบบนะแจ๋วเลยนะครับ ด้านหลังไฟท้ายก็เป็นในรุ่นของส่วนของ เป็นเนี่ยครับสีใสรมดำแล้ว นะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเขียนว่าไม่มีอะไรเลย ถ้าเป็นในรุ่นของ LDA จะไม่มีสัญลักษณ์นะครับ SDA ก็จะไม่มีนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว Z ถึงจะมีเขียนว่าตัว Z นะครับ ด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของกล้องเนี่ยครับกล้อง หลังอยู่ตรงนี้นะครับจะก็เปิด นะครับติดใต้สุดกระบะ liner เราก็ใส่ให้เรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ เนี่ยคือรับไปตรงนี้ซื้อไปก็พร้อมใช้งานเลย นะพร้อมใช้งานยาวๆเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับนี่ สวยๆพร้อมใช้งาน นะครับ โอ้ ครับสำหรับวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของเซลตุ้ยด้วยนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ของเซลตุ้ยด้วยนะครับ นี่ก็สวัสดีครับ รถใหญ่มาแล้วครับรถใหญ่มาแล้ว